แค่พันสองพันก็พอแล้วนะครับ ไม่โลภนะครับ เปิดเทอร์โบด้วยนะ ไปทีแรกมีองุ่นตะมุตะมิมานะครับคุณผู้ชม ทีแรกสิงโตก็มาเลยอะว่ะ เอาว่ะ เอาเรื่อง super win เฉยเลยครับคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตาม ส่วนพวกผู้ใหญ่ก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นสล็อตและคาสิโนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mister Two Channel นะครับ ก็อยู่กันหน้าเว็บยูฟ่าสองสี่สองนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกมโรม่านะครับคุณผู้ชมพกทุนมาที่ สามพัน บาทนะครับผมโรม่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับ ก็อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ แต่สำหรับใครที่รู้แล้วก็รับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับผมโอเค แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ รายละเอียดผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมใครอยากจะเล่นเว็บเดียวกับผมก็ add ไลน์ไปได้นะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมทุน สามพัน เราจะ bet สักเท่าไหร่ดีนะครับผมเอาทุนมาเยอะก็หวังแค่กำไรแค่พันสองพันก็พอแล้วนะครับ ไม่โลภนะครับ เปิดเทอร์โบด้วยนะ ไปทีแรกมีองุ่นตะมุตะมิมานะครับคุณผู้ชม ทีแรกสิงโตก็มาเลยอะว่ะ เอาว่ะ เอาเรื่อง super win เฉยเลยครับคุณผู้ชมกดทีแรกเองนะครับคุณผู้ชมไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหงงไปตามๆกันนะครับคุณผู้ชมถึงกับเหวอเลยนะครับทำอะไรไม่ถูกนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสิงโตนำโชคจริงๆมาอีกหรือเปล่าสิงโตแถวสามแจกันกันแจมาต่อนะครับคุณผู้ชมจังหวะเมื่อกี้กลืนน้ำลายนะครับถึงกับแบบเปรียวปากเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมาแบบงงๆนะครับนาทีแรกเท่านั้นเองนะครับเออโอ้โหเปิดคลิปมานะครับคุณผู้ชมพูดแล้วไม่ถึงสองสามคำเลยนะครับคุณผู้ชมกดไปทีเดียวสิงโตมาห้าแถวห้ากระดานแบบสองวิธีการจ่ายครับคุณผู้ชมแบบงงๆอ่ะเออก๊อตเกินมิสเตอร์ทูแม่งก๊อตเกินนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับไปเราก็ไปกันเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมโอ้โหกำไรเหลือเชื่อว่ากำไร สี่พัน นะครับเดี๋ยวเราจะถ้ามันไม่มาแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอาออกไปแค่ เจ็ดพัน นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราปั่นเศษไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่ขึ้นก็พอนะครับแต่ถ้าขึ้นไปถึง แปดเก้าพัน ก็เลิกเลยแล้วกันนะครับไปเราไปลุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมโอเคมีแจกันกันแจกับองุ่นตะมุตะมินะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายโล่แถวสองนะครับกับองุ่นแถวสามนะไปกันต่อนะครับเปิดโทโบนะครับก็อาจจะพากช้านิดนึงนะครับโอเคองุ่นตะมุตะมิต่อนะครับตามด้วยแจกันกันแจตามด้วยโล่นะครับคุณผู้ชมกับตันอเมริกานะครับคุณผู้ชมเออมีโล่กับตันอเมริกามาต่อนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้นะครับมี combo ที่สี่หรือเปล่าไม่มีนะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับก็ยังได้อยู่นะเออเผื่อยังขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอเคมีองุ่นตะมุตะมิมาขอโล่กับตันอเมริกาแถวสามไม่มานะครับคุณผู้ชมมีเป็นองุ่นแทนนะครับน่าเสียดายนะครับคุณผู้ชมไปกันต่อเลยนะครับโอ้ยโอเคแจกันกันแจตามด้วยโล่กับตันอเมริกาต่ออย่างแน่นอนนะครับแล้วก็แจกันกันแจอีกหนึ่งรอบนะครับคุณผู้ชมมีอะไรต่อหรือไม่ไม่มีนะครับคุณผู้ชมไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ ไปยาวไปยาวไปโอ้โหเสียดายโบนัสนะคุณผู้ชมมันไม่เรียงกันนะครับคุณผู้ชมมันไม่ตรงรายจ่ายนะครับ น่าเสียดายนะครับมันสลับกับโล่นะครับคุณผู้ชมโอ้โหน่าอยู่แถวแจกันกับโล่นะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ปั่นเศษไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ไปเหลือยี่สิบห้าบาทก็ปั่นเศษสิบห้าบาทไปก่อนนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็กำไร สี่พัน หน่อๆนะครับสิงโตนำโชคจริงๆนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะโรม่าเขาก๊อตจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ MR2 Channel ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมไปแล้วครับบายบี let's go baby.